ตอน ช่วยเหลือเอสคำสั่งกัปตันครั้งสุดท้ายของหนวดขาว เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม One Piece Warriors สี่ นะฮะ อยู่ในตอนที่ สิบหก แล้วหรือเปล่าวะ ผมจำแม่งไม่ได้วะเราสามารถเล่นเป็นลูฟี่ เอส จินเบ คอโคได ซึ่งคอโคไดเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลย แล้วก็จินเบ แต่ว่าทีเด็ดของ part นี้นะฮะ แน่นอนก็ไม่ไม่ลูฟี่ก็เอสครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเอสแทนนะฮะ แต่ทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะฮะว่า stat ของลูฟี่นะฮะเลเวลสิบแปดตันแล้วเรียบร้อยนะนะฮะ คือผมจะเอาง่ายคือคนที่มาดูช่องนี้ก็จะเห็นลูฟี่น้อยหน่อย จนกว่าตัวอื่นจะตามมาถึงเวลสิบแปดทันนะฮะ คือถ้าเกิดตัวอื่นมัน มันตามมาถึงเวลสิบแปดทันก็ มีเล่นลูฟี่บ้างนะครับ โอเคครับ part นี้เราจะมาเล่นเอสกัน
ったく、世話の焼ける。
เป้าหมายที่นี่สำเร็จแล้ว พวกเราไม่มีธุระกับที่นี่แล้ว อ๋อ ที่จะพูดต่อจากนี้คือคำสั่งของกัปตันในวาระสุดท้าย ให้ฟังให้ดี กลุ่มของโจรสลัดหนวดขาว สุดท้ายเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนสิพ่อ พูดเป็นลางไม่ดีเลย จะกลับไปที่โลกใหม่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ พ่อ พวกเจ้ากับพ่อจะแยกกันตรงนี้ ทุกคนจะมีชีวิตอยู่ต่อให้ได้ จงกลับไปโลกใหม่อย่างปลอดภัย พ่อเป็นสิ่งที่ตกค้างจากยุคสมัย ไม่มีเรือให้พ่อนั่งไปสู่ยุคสมัยใหม่ ไปซะ พวกเจ้าทุกคน ไม่นะพ่อ คำสั่งกัปตัน ไปกันเถอะ ฉันเดินทางมายาวนานเหลือเกิน มาตัดสินกันเถอะ กองทัพเรือ พ่อ เอส ไปกันเถอะ การเตรียมใจของลุงน่ะ รู้นะ ไม่ทำให้สูญเปล่าหรอก สังหารหนวดขาวซะ ขอถามเรื่องหนึ่ง มีฉันเป็นพ่อ ดีหรือเปล่า มันแน่อยู่แล้ว กันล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 ัน ผิดพลาดอะไรอย่างนี้ อย่าให้พวกเจ้านั้นหนีไปได้ คุณเอสลูฟี่ วิ่งไปให้ถึงที่เรือ พวกนายกำลังโดนหมายหัวอยู่ โอ้โห คือเปิดเรื่องมา มันก็ทำให้ผมไม่อยากเล่นแล้วอะแต่เอสเท่จังวะ อุ้ย โคตรเท่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเอสมันต่อยแรงขนาดเนี้ย มันต่อยแรงกว่าลูฟี่อีกฮะ โอ้โห โคตรดี เดี๋ยว ใครเนี่ย อาโอคิยิ โอ้แย่แล้วครับ อาโอคิยิมา
氷？俺の炎で溶かしてやる。
น้ำแข็งเหรอ งั้น ละลายด้วยเพลิงของฉัน อ้าว เอส นี่มาโอคิยิ อือหือ ไหนขอดูท่ามันหน่อย
覚悟はいいな。
มัดเพลิง โอ้โห ไม่แรง ไม่แรงเลย
やるよ。
หุย หุย เออ อุ้ย มันไม่แรงเลยอ่ะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ปึ๊บ อ่ะ ลองดูสิ เออ ลูกบอลไฟ คือมันไม่แรงเลยวะทำไมวะ หรือว่า อ๋อ มันติดไอ้นี่นี่ว่ะ โอเค ผมลองใช้ท่าอันนี้สิ มัน เอสต่อยแรงมากอ่ะ อันนี้จริงๆฮะ แบบต่อยแรงแบบสุดๆเลย คือผมดู skill ของเอสนะฮะ เอสเนี่ยมันจะเน้นทางแบบต่อยหนักมากกว่าทาง strength นะฮะ มันจะเล่นทาง strength มากกว่าตัวอื่น คือผมมองว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอสไปกันเถอะ ไม่ จะไม่ไปจนกว่ากูจะต่อสู้มันชนะ แต่ก็รอหน่อยนะลูฟี่ ยืนรอก่อน ยืนรอแป๊บนึงนะ คือภารกิจเรามันก็บอกว่าให้เราสู้ เอ่อ อะไรนะ กับ อา โอ คี ให้ได้ แน่นอนว่าเราก็ต้องสู้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เท่ เออ นี่ อะไร อือหือ ว่ามันกันได้เหรอ คือมันมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมหนึ่งหลุดออกมานะฮะ ของเกม One Piece Warrior กับ เอ่อ ในซีรีส์ของ One Piece นะครับ คือ เอ่อ อาจารย์โอดะ เขาได้ทำการเหมือน เหมือนยังไงอ่ะ บอกใบ้ บอกใบ้ในเรื่องซีรีส์ของ One Piece อะว่าฮาคิมันจะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนในเกมของ One Piece Warrior เลยฮะ
見せてやるよ。
เออมา คือมันไม่แรงเลยอะทุกคน ไม่แรงเลยดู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  คืออันนี้นี่ผมต่อยอย่างนานนะเนี่ย เออลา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  มา มาอีกทีนึงมา มัดเพิง ไม่โดน เออมา นี่ฮะ เราจะต่อยได้ดีขึ้น ต่อยได้แรงขึ้นนั่นแหละ อืมมามา เอองัดหน้าหงาย มา เออเออ เอ้ยพลังอุ้ยพลังเอเท่มากเลยฮะ อือหืออุ้ยมันชาร์จได้ด้วยทางนั้นเอานี่เลย นี่นะไม่เท่เอาไหม เอานี่ไป อย่าตายนะอย่าเพิ่งตายนะขอพิชาเราเท่ๆ นี่ มา บอลเกงกี ไม่ตายเหรอมึงมึงเหนียวจังวะ เฮ้ยมันเหนียวเกิน อืม เอออาโอคิริอาโอคีโดนจัดการแล้วฮะ ไปเรารีบหนีดีกว่า ตอนนี้เราต้องไปหาลูฟี่ครับทางนี้ทางนี้ ลูฟี่มาแล้ว อันนี้คือผมต้องต่อย อ่า ลูฟี่มาเร็ว ประหารมัดอัคคีกับหมวกฟางซะ มา จะประหารเนี่ย ขอให้มา ขอให้มา เก่งขึ้นแล้วนะลูฟี่
いつかエースも
สักวันจะก้าวข้ามเอสให้ดู
じゃあまだ今は
ถ้างั้นตอนนี้ฉันจะปกป้องให้เอง เดี๋ยว ลูฟี่กูบอกว่ากูจะปกป้องมึงวิ่งไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเราโดนตามล่างเดี๋ยวเลยฮะมันบอกให้เราหนีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี
海賊どもを止めろ。
quest รอง quest รองเดี๋ยวเราทำ quest รองก่อน นี่ใครอ่ะ
が解放され
เขาปล่อยเอสได้แล้วก็เหลือแค่ต้องหยุดพวกกองทัพเรือเท่านั้น โอ้โห ยักษ์ คุณมันโก้ ไหวไหมเนี่ย
これで決める。
อ่ะลองดู ห้าเอสก็แรงนะเนี่ย อ่ะลองดูหมัดเกงกิบอลเกงกิดิหมัดเกงกิแล้ววะ มาไม่รู้ว่าท่าอะไรอ่ะ แต่แรงไหมไม่แรงเลยอุ้ยแรงแรงแรง อุ้ย โอ้ยายี อือหือ ปิดทางใช่ไหมเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเรา ต้องไปหาลูฟี่แล้ว
広場が真っ二つに裂けただと。
ลานกว้างแยกออกเป็นสองชั้น
まだこんな力を。
หนวดขาวยังมีพลังเหลือขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
奴は本気でこのマリンフォードを海に沈めるつもりだ。
อืม เราต้องสู้แล้วฮะ
俺の命と一緒にな。
เมื่อโอยาชิพ่อของเรา พ่อของเราเพื่อหวังจะให้เราหนีรอดออกไปได้ทุกคนต้องมีชีวิตรอดกลับไป เอสอีกนิดเดียวก็จะหนีพ้นแล้ว พอช่วยเอสได้ก็รีบหนีกันเหรอ กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนี่มันแหล่งรวมตัวพวกขี้ขลาดชัดๆ ตัวกัปตันเป็นอย่างนั้น ก็คงช่วยไม่ได้สินะ สุดท้ายหนวดขาวก็เป็นแค่ผู้พ่ายแพ้จากยุคก่อนเท่านั้นเอง เอส ผู้พ่ายแพ้งั้นเหรอ ถอนคำพูดเมื่อกี้ซะ มึงกวนตีนกูเลยอาโออะไรนะอาคาอินุกวนตีนกูเลยไหน อยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงอยู่ใกล้ๆกูเลยมามึงเป็นแมกมากูเป็นไฟ อือหือ มาโดนสักที อืมอัดเอาทีกระเด็น เจ้าบังอาจมาดูถูกพ่อ คนเป็นราชาไม่ได้จะต้องเป็นผู้แพ้ตลอดกาล คือหนวดขาวไง ผิดอะไรงั้นเหรอ นี่ผมอ่านถูกปะวะ การช่วยให้คนอะไม่อ่านดีกว่าอะไรวะ สร้างทางหนีให้กับเอสและน้องชายให้เร็วโอ้ยโอ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้มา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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ผมเกรงว่ามันจะทำลายทำอะไรมันไม่ได้เลยไง เนี่ยมันยังใช้ท่าอะไรได้อยู่ เออล้างหลุด โดนนี่หน่อยเป็นไรล่ะ มาเอออุ้ยรถอยู่รถอยู่รถอยู่ หลายสิบปีที่ผ่านมาปกครองทะเลก็ไม่ได้ เป็นราชาก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรสักอย่าง เป็นชีวิตที่ว่างเปล่าน่าเลย ว่าไหม
俺たちに行き場所をくれたんだ。
พ่อเป็นคนที่
お前に親父の偉大さ。
อยู่ใช้ชีวิตกับพวกเราอุ้ย ถ้ามนุษย์ทำเรื่องไม่ถูกต้อง ก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่โจรสลัดอย่างพวกแกไม่มีวันเข้าใจหรอก เออคือผมต้องต่อยไปด้วยแล้วก็อ่านซับไปด้วยนะฮะ หืมมึง มึง มึง โดนนี่ซะหืมหนวดขาวต้องตายในฐานะผู้แพ้ ก็เหมาะกับหัวหน้ากองขยะดีไม่ใช่หรือไง หนวดขาวคือโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างยุคสมัยขึ้นมา ชื่อของยุคสมัยเนี่ยคือหนวดขาว ถึงนายจะเป็นสายโลเกียก็ประมาทเกินไปหรือเปล่า นายมันแค่ไฟ แต่ฉันเป็นแมกมาที่แผดเผาได้แม้แต่ไฟ เอส เจ้าแห่งโจรสลัดโกโรเจอร์ กับนักปฏิวัติดากอน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกๆของสองคนนั้นจะมาเป็นพี่น้องร่วมสาบาน สายเลือดของพวกแกเป็นบาปมหันต์ ถึงคนอื่นจะปล่อยไป แต่ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกสองคนไปเด็ดขาด ระวังไว้ให้ดี เฮ้ย เดี๋ยว ลูฟี่ เอ๊ะ ดูเหมือนจะยังมีลมหายใจอยู่นะ ต่อไปก็ตาแก หมวกฟาง คุณอาคาอินุ อันตราย เฮ้ย กรงเล็บสุนัขนรก โอ้ บังอาจ หนวดขาว ขอโทษนะ ลูฟี่ เอส ต้องรีบพาไปรักษา ขอโทษด้วยที่ทำให้ช่วยฉันไว้ไม่ได้ พูดอะไรน่ะ อย่าพูดบ้าๆนะ ใครก็ได้ ช่วยรักษาที มาช่วยเอสที ไม่มีประโยชน์แล้ว ก็อีกแค่จุดจบของชีวิตตัวเองอ่ะ ฉันรู้ดี ฉันคงไม่ไหวแล้ว เพราะงั้น ฟังนะ ลูฟี่ พูดอะไรของนายน่ะ เอส จะตายงั้นเหรอ ก็เคยสัญญาไว้แล้วนี่นะ ว่านายจะไม่ตายเด็ดขาดน่ะ เคยพูดแล้วนี่นะ เอส นั่นสินะ ถ้าไม่มีซาโบกับน้องชายที่ไม่ได้เรื่องอย่างนายแล้วก็ ฉันไม่คิดที่จะมีชีวิตอยู่หรอก เพราะไม่มีใครต้องการแบบนั้น มันช่วยไม่ได้ เรื่องค้างคาใจ ก็มีเรื่องหนึ่ง คือไม่ได้เห็นปลายทางความฝันของนาย แต่ถ้าเป็นนายต้องทำสำเร็จแน่ เพราะนายคือน้องของฉันไง ตามที่เมื่อก่อนได้สัญญาไว้ ว่าฉันจะไม่เสียใจกับชีวิตของฉันโกหก โกหกชัดๆไม่ได้โกหก สิ่งที่ฉันอยากได้จริงๆ ดูท่ามันคงไม่ใช่ชื่อเสียงอะไรพันนั้นหรอก ฉันอยากได้คำตอบ ของคำถามที่ว่า ดีแล้วเหรอที่เกิดมา พูดเสียงดังไม่ได้แล้ว ลูฟี่ หลังจากนี้นายช่วยเอาคำพูด ที่ฉันพูดต่อไปนี้เอาไปบอกทุกคนที พ่อ ทุกคน แล้วก็ลูฟี่ ถึงแม้จะเป็นแค่คนที่เฮงซวย หรือคนที่มีสายเลือดปีศาจอย่างฉันจนถึงวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ที่มอบความรักให้ฉัน